ที่กำแพงเพชรเกือบจะกลายเป็นเรื่องใหญ่มากกว่านี้เพราะ มีรถทัวร์เข้าไปซ้ำรถที่จอดอยู่ข้างทาง คือจุดเริ่มต้นเนี่ยเป็นกรณีที่รถกระบะกุ้งมาเต็มคันรถ เกิดเสียหลักชนเสาไฟฟ้าข้างทางแล้วพลิกคว่ำ
ฉะเทราไปส่งลำปาง
กล่องใส่กุ้งก็แตกกระจายเกลื่อนถนน
มันเกิดยังไงอะน้อง
รถบรรทุกพ่วงเนี่ยจอดลงข้างทางจะลงมาช่วย นั่นแหละ
ที่เกิดเหตุหมู่หนึ่งตำบลอ่างทอง
รถทัวร์ เป็นรถทัวร์โดยสารพุ่งชนท้ายรถบรรทุกพ่วงเต็มแรง มีผู้โดยสารในรถเกือบยี่สิบคน บาดเจ็บไปสามคน ดูสภาพรถแล้วนี่ก็ถือว่าโชคดีนะ
อืม ค่ะ
ท่านผู้ชมดูสภาพรถสิ นี่รถทัวร์ พุ่งก็ชนรถพ่วงเนี่ยโอ้โห นี่ฮะ สอบถามคนขับรถกระบะบอกกำลังนำกุ้งจากฉะเชิงเทราไปลำปาง ระหว่างทางฝนตกหนัก ฝนเพิ่งหยุดถนนลื่น ยอมรับว่ายางไม่ดีเสียหลักชนเสาไฟฟ้าและพลิกคว่ำ ต่อมา รถบรรทุกพ่วงผ่านมาประสบเหตุจอดข้างทางจะลงมาช่วยเปิดไฟฉุกเฉินเอาไว้ จู่ๆรถทัวร์สายกรุงเทพตากพุ่งชนท้ายรถบรรทุกพ่วงอย่างจัง
ฉะเทราไปส่งลำปาง มันเกิดยังไงอะน้อง
จนหน้าฝั่งซ้ายพังยับเยินติดกับท้ายรถบรรทุกพ่วง
ที่เกิดเหตุหมู่หนึ่งตำบลอ่างทอง
โอ้โหท่านผู้ชมฮะ ถนนนี่ก็ส่วนหนึ่งด้วยนะครับถนนลื่น แต่ความระมัดระวังก็เช่นเดียวกัน นี่รถทัวร์นะเห็นสภาพใช่ไหมหมวยเมื่อสักครู่โอ้โห
ค่ะ
ดูฮะ